กลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานให้กับธุรกิจได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในการเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างสำนักงานใหญ่ และไซต์งานก่อสร้างที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ บริษัท TOT จำกัดมหาชน เข้าใจทุกความต้องการของกลุ่มธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ จึงนำเสนอ Solution ที่ตอบสนองความต้องการของกลุ่มได้อย่างครบถ้วน คำตอบของคุณคือเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ด้วยบริการที่สามารถตอบสนองความต้องการได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ บริษัท TOT จำกัดมหาชน พร้อมมอบบริการจากเครือข่ายที่ใหญ่ที่สุด และทันสมัยที่สุดเพื่อธุรกิจของคุณ ดังนี้ 1. TOT Networking Solution เป็น Solution ที่จำลองเครือข่ายเสมือนจริง Virtual Private Network ผ่านการเชื่อมต่อเครือข่ายด้วยเทคโนโลยี Multi Protocol Label Switching หรือ MPLS เพื่อเชื่อมต่อการทำงานและการรับส่งข้อมูลขององค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับงานอสังหาริมทรัพย์ ที่ต้องมีการติดต่อระหว่างสำนักงานใหญ่และไซต์งานจริง บริการที่โดดเด่นคือ TOT MPLS VPN เชื่อมต่อพร้อมรับส่งข้อมูลในองค์กรทั้งสาขาและสำนักงานใหญ่ TOT Fiber to You บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ผ่านโครงข่ายใยแก้วนำแสง 2. TOT Mobility Solution ทั้งพนักงานขายและโฟร์แมนที่อยู่ในสำนักงานขายชั่วคราว สามารถใช้อุปกรณ์ประเภท Smart Device ต่างๆ เพื่ออัปเดตข่าวสารและข้อมูลในองค์กรได้ และ TOT Mobility Solution จะช่วยให้พนักงานสามารถใช้อุปกรณ์พกพาเชื่อมต่อไปยังฐานข้อมูลใหญ่ในลักษณะ VPN หรือ Virtual Private Network ได้สะดวกและปลอดภัยบนโครงข่าย TOT 3G ได้อีกด้วย บริการที่โดดเด่นคือ TOT 3G VPN เชื่อมโยงสื่อสารไร้สายได้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย TOT 3G โทรศัพท์เคลื่อนที่ 3G เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง TOT IVPN ใช้งาน Access VPN และ Intranet ได้ทุกที่ทุกเวลา 3. TOT Call Center Solution TOT Call Center Solution ช่วยให้องค์กรสามารถติดต่อสื่อสารกับลูกค้าผ่านระบบโทรศัพท์ได้รวดเร็ว ทั้งแบบ Inbound และ Outbound ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย โดยเชื่อมต่อเข้ากับระบบเดิม หรือระบบใหม่ที่เป็น IP PBX ซึ่งเพิ่มและขยายได้ตามความเหมาะสม อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับเลขหมายพิเศษ 4 หลัก ที่ได้รับอนุญาตจากกสทช.ให้กับองค์กร นอกจากนี้ TOT ยังมี Solution ที่เหมาะสำหรับองค์กรที่ประสงค์จะใช้บริการ Outsource Contact Center ด้วย บริการที่โดดเด่นคือ TOT SIP Trunk ยืดหยุ่นต่อสถานที่การใช้งานคุ้มค่ากว่า TOT Outsource Contact Center ทีมงานมืออาชีพพร้อมบริการ เมื่อองค์กรธุรกิจของคุณพร้อมก้าวไปอีกขั้น พร้อมที่จะเป็นผู้นำมากกว่าเป็นผู้ตาม ประตูสู่ความสำเร็จจากบริษัท TOT จำกัดมหาชน ก็พร้อมตอบสนองอย่างเต็มประสิทธิภาพ เต็มร้อย